สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ ยายออกมาข้างนอกนะคะ เนี่ยมากินกาแฟอร่อยๆค่ะข้างนอกนะคะพอดีวันนี้ ออกมาซื้อของค่ะ เนี่ยเห็นไหมเดินห้างโอ้เย็นสบายเลยเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนเนาะค่ะเนาะอากาศร้อนนะคะ เพื่อนๆเพื่อนต้องดูแลสุขภาพตัวเอง จิบกาแฟก่อนเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ อือหือชื่นใจอร่อยจังเลย ต้องตัวนี้ตาม อือหือ สุดยอดค่ะ มันนี่ก็หิวน้ำนะคะ <coughs> ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย